วันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระอาจารย์เดินนำ พระทั้งหมดมารับ ภัตตาหารณ แท่นบาตร ครับ ไม่ได้นับเลย เนื่องจากวันนี้พระมาเพิ่มเยอะนะครับ การรับ ภัตตาหารจึงต้อง เดินเป็นสองแถว นะครับ พระทั้งหมด สี่สิบกว่ารูปสำหรับวันนี้ การทำวัดเย็นของวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณเจดีย์นะครับ
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่าง สาธุโน ภันเต ภะคะวาสุจิระปารินิพุตโตปิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมาชนะทานุกัมปมานาสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลัง อิเมสกาเล ทุกตา ปันนา การภู ปฏิคันหาตุ ขอ
พระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะ อันเป็นบรรณาการ ของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมมากังทีฆตังหิตายะ สุขายะ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย